ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ การนิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยนะคะ การนิทานกฎแห่งกรรมสำหรับในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของชายสองคน ค่ะแต่ว่าสองคนนี้นะคะจะแตกต่างกัน คนหนึ่งนะคะเรื่องราวของเขา ถ้าคุณผู้ฟังหรือว่าน้องๆฟังแล้ว อาจจะสงสารเขาด้วย แต่ถ้าว่าชายอีกหนึ่งคน ท่านผู้ฟังหรือน้องๆรับฟังเรื่องราวของเขาแล้ว อาจจะกล่าวว่า ควรแล้วที่เขาได้รับผลกรรมนั้นตอบแทน กรรมของสองคนนี้นะคะจะเป็นอย่างไร เราไปฟังพร้อมกันนะคะ กรรมระหว่างคนสองคน ซึ่งคนสองคนนี้ เป็นคนที่ฉันรู้จักดีทั้งคู่ คนหนึ่งน่าสงสาร เขามีชื่อว่านายวันชัย ส่วนคนที่น่าสมน้ำหน้า ก็คือนายคำหนึ่ง ค่ะไปฟังเรื่องราวของชายสองคนนี้ดูค่ะ นายคำหนึ่ง มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ชาวบ้านแถวบ้านฉัน ยกย่องเขาว่า เป็นคุณหมอ ชาวบ้านละแวกนั้น เรียกนายคำหนึ่งว่าหมอกันทุกคน ซึ่งนั่น เป็นการให้เกียรติกันตามประสาคนบ้านนอก แต่ทว่านายคำหนึ่ง ทำตัวไม่เหมาะกับอาชีพของตนเอง เขามีนิสัยหยุมหยิมเอาเปรียบผู้อื่น จนเป็นที่รู้จักกันดี ในหมู่คนใกล้ชิด ว่านายคำหนึ่งเป็นคนเช่นไร ส่วนพิภพ เป็นเพื่อนสนิทของนายวันชัย ซึ่งเรียนด้วยกันมา แล้วก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน และมักจะเล่าให้คนอื่นฟังด้วยความชื่นชมในความเก่งของนายวันชัย ไอ้ชัยน่ะมันซ่อมเครื่องรถก็เก่งนะ ดูรถก็เก่ง รู้ไหมล่ะรถแต่ละคันที่เป็นรถมือสองน่ะ ไอ้ชัยมันสามารถที่จะตีราคาได้เลย ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ เพราะว่านอกจากมันจะเก่งเรื่องเครื่องยนต์แล้วนะ มันน่ะ ยังชอบไปหาซื้อหนังสือแมกกาซีนเกี่ยวกับรถมาดูอีกด้วย ทำให้มันน่ะรู้ไปหมดเลย ว่ารถยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้จำหน่ายตั้งแต่ปีนั้นปีนี้ ราคาซื้อขายจะอยู่ประมาณเท่าไหร่น่ะ เพื่อนที่เรียนมากับนายวันชัยจะกล่าวกันแบบนั้นทุกๆคน นายวันชัยเรียนจบ เขาก็ได้ทำงานทันทีที่บริษัทแห่งหนึ่ง นายวันชัยทำงานเกี่ยวกับเครื่องยนต์ สมกับที่เขาได้ร่ำเรียนมา พ่อแม่ของนายวันชัย ปลาบปลื้ม ที่เห็นลูกชายของตนมีงานทำแล้ว และเงินเดือนก็สูง เป็นเพราะบริษัทที่นั่นมั่นคง เงินเดือนมากกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลที่ทำงานมาก่อนหน้านายวันชัยตั้งนานเสียอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือนายคำนึง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขคนนั้น แต่นายวันชัยก็เป็นเด็กหนุ่มที่ดีคนหนึ่ง ฉันไม่เคยได้ยินเขาพูดเรื่องเงินเดือนสูงเลย มีแต่คนอื่นพูดเอง วันชัยน่ะเขาได้เงินเดือนสูงนะหมอคำนึง เนี่ยเขาเพิ่งจะเข้าทำงานทำไมได้เงินเดือนมากนักนะ ชาวบ้านคนหนึ่งได้ถามหมอคำนึงในร้านขายก๋วยเตี๋ยวริมถนนใกล้บ้านของฉัน หมอคำนึงดูมีสีหน้าไม่ค่อยจะสบอารมณ์เท่าไหร่นัก เมื่อมีคนพูดเรื่องเงินเดือนสูงของนายวันชัย แหม ก็ทำงานบริษัทเงินเดือนจะสูงแบบนี้แหละ เพราะว่าบริษัทเขาก็เอาไว้ไม่นานหรอกนะ เนี่ยพอเงินเดือนสูงมากๆเข้าเขาก็จะหาเรื่องปลดออกแล้ว หมอคำนึงจะตอบคล้ายๆกันแบบนี้ทุกครั้งที่มีคนพูดถึงเรื่องนี้ คนในหมู่บ้านชนบทบ้านของฉัน ก็มักจะรับรู้เรื่องราวข่าวสารของแต่ละคนกันได้รวดเร็วเสมอ ใครทำอะไร ที่ไหนเมื่อไหร่ ก็จะรู้ถึงกันไปหมด ถ้ามีคนรู้เป็นคนแรก เพราะว่าพวกเรานั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันทั้งหมู่บ้าน ช่วงเช้าของแต่ละวัน ชาวบ้าน ก็ชอบไปนั่งกันที่ร้านขายกาแฟหน้าปากซอยบ้านของฉัน คุยกันสารพัดเรื่อง อย่างที่เรียกว่าสภากาแฟนั่นแหละ ดังนั้นเรื่องการได้รับเงินเดือนสูงของนายวันชัย จึงเป็นเรื่องธรรมดามาก ที่ใครๆจะรู้ได้ โดยนายวันชัยได้บอกเล่าให้เพียงญาติพี่น้องฟังแค่เพียงสองคนเท่านั้น คนอื่นๆเขาก็จะรู้จากการพูดคุยกับญาติของนายวันชัย แล้วก็ไปคุยต่อกันไปเอง หมอคำหนึ่ง เป็นผู้มีอาวุโสมากกว่าข้าราชการคนใดในหมู่บ้าน แล้วเขาก็ชอบไปนั่งที่สภากาแฟหน้าบ้านของฉันบ่อยๆจึงถูกถามเรื่องเงินเดือนอยู่คนเดียว ทั้งๆที่มีข้าราชการคนอื่นอีกตั้งหลายคน แต่ก็ไม่ค่อยมีใครไปนั่งร้านกาแฟยามเช้า การเปรียบเทียบเรื่องเงินเดือน จึงไปลงที่หมอคำนึง ด้วยนิสัยอันเหมือนผู้หญิงของหมอคำนึง ซึ่งฉันรู้จักดี เพราะว่าฉันเติบโตมาไล่เลี่ยกับเขา ฉันคิดอยู่แล้ว ว่าหมอคำนึง จะต้องมีความรู้สึกไม่พอใจนายวันชัยแน่ๆ ทั้งที่นายวันชัย ก็ไม่เคยทำอะไรกับเขาเลยนี่แหละ แล้วก็เป็นจริงอย่างนั้น เวลาคุยกับคนที่ไม่ได้สนิทคุ้นเคยกับนายวันชัย หมอคำนึงก็จะพูดว่า โธ่เอ้ย เงินเดือนสูงแต่ไม่มีหลักประกันอะไรว่าจะได้ทำงานตลอดไป เดี๋ยวมันก็โดนไล่ออก และเนี่ยนะไอ้บริษัทต่างชาติพวกนั้นน่ะ นานๆไปมันก็ไม่เอาไว้หรอกนะ มันมักจะจ้างคนใหม่เงินเดือนน้อยกว่า ดังนั้นนะ ทำงานบริษัทอย่างนั้นน่ะ สู้พวกข้าราชการของรัฐบาลไม่ได้หรอกนะ รัฐบาลน่ะเขาจะเลี้ยงจนตลอดชีวิต ปลดเกษียณแล้วยังได้เงินบำนาญไม่ลำบากยามแก่ ที่หมอคำนึงพูดก็ถูกทุกอย่าง แต่คนที่อายุเป็นผู้ใหญ่มากอย่างหมอคำนึง ก็ไม่น่าที่จะพูดในสิ่งที่ดูเหมือนว่าอิจฉาเด็ก ฉันรู้สึกไม่ค่อยชอบการพูดของหมอคำนึง ทั้งๆที่ฉัน ก็เป็นข้าราชการเงินเดือนไม่มากเช่นเดียวกัน ฉันไม่ได้โต้แย้งหมอคำนึง เพราะว่าไม่อยากทะเลาะด้วย มีเรื่องขัดใจกันทีไร หมอคำนึงก็จะกระแนะกระแหนแดกดันน่ารังเกียจ ดูราวกับเป็นผู้หญิงทีเดียว คนในหมู่บ้าน รู้กันดี จนบางครั้งก็แกล้งเขาเหมือนกัน ยิ่งเรื่องเงินเดือนสูงของนายวันชัยนี่แหละ ฉันก็คิดว่า บางคน ก็แกล้งพูด เพื่อที่จะให้หมอคำนึงอิจฉานายวันชัยเล่นๆ หลายเดือนผ่านไป ถ้าเหตุการณ์มันปกติไปแบบเดิมมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะ มันดันมามีเหตุให้นายวันชัย กลับกลายเป็นคนสติไม่ดีขึ้นมาในวันหนึ่ง เนี่ยไอ้ชัยเนี่ยมันขับรถไปคว่ำตกถนน รถชนเสาไฟฟ้าจนรถพังยับเยินเมื่อคืนเนี้ย แล้วก็ไม่รู้นะมันจะเป็นอะไรแค่ไหนเนี่ย เสียงญาติของนายวันชัยที่นั่งอยู่ในรถยนต์ ได้ขับมาจอดหน้าร้านกาแฟหน้าบ้านฉัน ตะโกนบอกคนที่นั่งในร้าน คนแถบบ้านของฉันนั้น ถ้าใครไม่สบาย ป่วยเป็นอะไร จนถึงต้องเข้าโรงพยาบาล พวกเราก็จะพากันไปเยี่ยม ช่วยเหลืออะไรได้ก็จะช่วยกันไป ฉันได้ยินใครคนหนึ่งตะโกนถาม อ้าวแล้วตอนนี้วันชัยมันอยู่ที่ไหนล่ะ ก็โรงพยาบาลประจำจังหวัด ใครจะไปเยี่ยมมันพร้อมกับฉันบ้างล่ะ ถ้าไปนะก็ขึ้นรถไปกับฉันเดี๋ยวนี้ได้เลย มีคนขึ้นรถไปในตอนนั้น 2-3 คน ที่เหลือก็กลับไปบ้าน เพื่อบอกที่บ้านของตนเอง แล้วก็ชักชวนคนอื่นตามไปกันอีกภายหลัง ตัวฉันเอง ก็ไปเยี่ยมนายวันชัยด้วย ถึงนายวันชัยจะยังเป็นเด็กหนุ่ม แต่พ่อกับแม่ของนายวันชัย ก็เป็นคนที่พวกเราคุ้นเคยกันดีในหมู่บ้าน สภาพของนายวันชัยดูแล้วไม่น่าจะรอดชีวิตได้ ศีรษะได้รับความกระทบกระเทือนอย่างแรง หน้าตาช้ำบวมมาก แพทย์บอกว่าต้องรอดูสักระยะหนึ่งก่อน ฟื้นไปแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไร อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ พวกเรากลับบ้านกันมาแล้ว ก็มานั่งคุยกันตอนที่ร้านกาแฟหน้าบ้านฉันเหมือนเดิม หมอคำหนึ่งทำหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพิเศษ หน้าตายิ้มแย้มเหมือนสะใจที่นายวันชัยเป็นเช่นนั้น แต่คำพูดของหมอคำหนึ่ง ก็ไม่น่าฟังอย่างยิ่ง สำหรับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการรักษาคน คนมันบุญไม่ถึงเห็นไหมล่ะ ทำงานได้ไม่นานก็ซื้อรถยนต์ขับ เงินเดือนที่ได้มามันคุ้มกันไหมล่ะ ใครก็ต่างหันไปมองหน้าหมอคำนึง ฉันรู้ว่าในใจของแต่ละคนนั้นคิดอย่างไร แต่ก็ไม่มีใครออกเสียงพูดออกมาแม้แต่คนเดียว หมอคำนึงยังไม่หยุดพูดแค่นั้น เขาคงจะพกพาเอาความอิจฉาริษยาเด็กหนุ่มอย่างนายวันชัยเอาไว้เต็มประตู ดูๆแล้วนะ ผมว่าคงจะไม่รอดหรอก ไม่ได้สติอะไรเลย คงจะต้องหมดเงินรักษามากนะ ลุงพันหนึ่งในกลุ่มคนที่ร้านกาแฟพูดขึ้นมาว่า แหมหมอ รู้ดีสมกับเป็นหมออนามัยเลยนะหมอนะ หมอทำงานสาธารณสุข พวกชาวบ้านก็จะเรียกกันว่าหมออนามัย มาตั้งแต่สมัยก่อนที่ยังเป็นสำนักงานอนามัย นายวันชัยนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานนับเดือน เขาจึงฟื้นคืนสติมาได้ แต่ก็ยังคงนอนรักษาตัวต่อไปอีก พ่อแม่และญาติพี่น้องต่างดีใจ แต่ทว่าคนที่เดือดร้อนใจที่สุด กลับเป็นหมอคำหนึ่ง ฉันสังเกตดูว่าเขาไม่พึงพอใจนัก ที่นายวันชัยมีทางที่จะรักษาหาย ดูไม่น่าจะรอด เนี่ยดวงคงยังดีอยู่ หมอคำหนึ่งบ่นให้ฉันฟัง คนดีผีคุ้มนะสิหมอ ฉันแกล้งพูดทั้งๆที่รู้ว่าหมอคำหนึ่งคงไม่ชอบใจ ฉันไม่ชอบคนนิสัยแบบนี้เลย ฉันอยากให้นายวันชัยหายเจ็บกลับมาทำงานได้อีก นานนับเดือน นายวันชัยก็กลับมาพักผ่อนที่บ้านได้ แต่ก็ยังคงไม่ได้ไปทำงาน คนในหมู่บ้านได้พากันไปเยี่ยมเยียนพูดคุย หมอคำหนึ่งอยู่บ้านเยื้องๆกันกับนายวันชัย กลับไม่โผล่หน้าไปเยี่ยมเลยสักครั้ง หมอคำหนึ่งได้กลับมาเล่าที่ร้านกาแฟว่า เนี่ย ผมสังเกตว่าวันชัยเนี่ยมันออกจะคุยเพี้ยนๆไปนะ ก็ว่าแล้ว มันคงจะสติไม่เหมือนเดิมหรอกนะ สมองน่ะ กระเทือนขนาดนั้น ดีน่ะ บางทีมันอาจจะบ้าไปแล้วก็ได้นะ ฉันมองดูแล้ว อาการของนายวันชัย ก็ดูจะไม่หนักหนาสาหัสอะไรนัก เพราะว่านายวันชัยออกจะพูดมากไปกว่าเดิมเล็กน้อยเท่านั้น ถ้าขับรถอีกก็คงจะคว่ำอีกนะ คนหนุ่มๆแบบนี้ มีรถขับก็อยากจะโอ้อวดให้สาวๆมองมากกว่า หมอคำหนึ่งยังพูดไม่เลิก จากนั้นไม่กี่วัน หมอคำหนึ่งนึกยังไงก็ไม่รู้ เขาไปซื้อรถเก๋งมือสองมาหนึ่งคัน ดูก็สวยดีทีเดียว เขาเอาออกมาล้างขัดถูที่หน้าบ้านให้นายวันชัยเห็นทุกวัน ในขณะที่รถของนายวันชัย ยังต้องเข้าอู่ซ่อม อย่างที่กล่าวไปแล้ว ว่านายวันชัยเป็นคนชอบรถ เขานั่งมองหมอคำนึงล้างรถที่บ้าน เสียงหมอคำนึงตะโกนดังข้ามถนนมาว่า เป็นไงวันชัย รถสวยไหมล่ะเนี่ยราคาหลายแสนเชียวนะ ฉันได้ยินเสียงหมอคำนึง ไม่ได้ยินเสียงนายวันชัย วันชัยคงยังส่งเสียงดังไม่ได้ เนี่ยเอาไว้เดินได้แล้วค่อยมาดูใกล้ๆแล้วกันนะ จะได้มาดูราคาด้วยว่าเป็นยังไง หมอคำนึงยังคงเสียงดังต่อไป เวลาได้ผ่านล่วงเลยไปนานนับสัปดาห์ นายวันชัยก็ออกเดินได้ แต่ทว่า นายวันชัย ก็ไม่เคยข้ามไปดูรถของหมอคำนึงเลย แม่ของนายวันชัยบอกว่า ลูกฉันน่ะ มันยังไม่กล้าเดินออกไปบนถนน มันยังกลัวๆอยู่น่ะ มันน่ะอยากจะไปดูรถของหมอคำนึงจะตายไป มันชอบรถเก๋ง หมอคำนึงเขาก็เรียกให้มันไปดูอยู่บ่อยๆนะ ฉันเองก็ยังไม่อยากให้มันเดินข้ามถนนไป กะว่าให้หายดีกว่านี้อีกสักหน่อยก่อนนะ แล้วเหตุการณ์เริ่มต้นของกรรม มันก็ได้เริ่มขึ้นในตอนสายของวันหนึ่ง รถของหมอคำนึงสตาร์ทไม่ติด ทำหลายวิธีแล้วก็ยังไม่ติด ชาวบ้านที่พอจะรู้เรื่องเครื่องยนต์ 2-3 คนไปช่วยดูให้ แต่รถ ก็ยังสตาร์ทไม่ติดเหมือนเดิม และก็อย่างที่พูดไปแล้ว ว่าหมอคำนึงมีนิสัยเหมือนผู้หญิง หยุมหยิมคิดเล็กคิดน้อย ขี้เหนียว ไม่ยอมเรียกช่างมาซ่อมรถ หมอคำนึงได้ตะโกนเรียกนายวันชัยให้ช่วยไปดูรถให้ แม่ของนายวันชัย จึงได้อนุญาตให้ข้ามถนนไปช่วยดูรถให้หมอคำนึงได้ นายวันชัยดูโน่นดูนี่ หยิบจับตรงนั้น เขาเป็นช่าง เขาจึงสามารถดูได้ ว่ารถเป็นอะไร สักพักหนึ่ง รถของหมอคำนึงก็สตาร์ทติด ทุกคนที่ดูอยู่ในเหตุการณ์ ต่างชมว่านายวันชัยเก่ง วันชัยมันเก่งนะเนี่ยสมกับที่เรียนมาทางนี้เลย เอาไว้รถลุงเสียเมื่อไหร่ช่วยดูให้บ้างนะ นายวันชัยยิ้มตอบรับคำของลุงคนใกล้บ้านและคุยฟุ้งเรื่องความเก่งของตนเอง รถน่ะเพิ่งจะซื้อมาได้ไม่นานทำไมมันเสียเร็วนักนะ อีกคนหนึ่งได้ส่งเสียงถามหมอคำนึงขึ้นมาดังๆไหนไอ้หนูเอ็งลองดูสิ หมอคำนึงน่ะถูกย้อมแมวขายหรือเปล่า รถเนี่ยราคาตั้ง 350,000 บาทเชียวนะ ถ้าดูตามรุ่นของรถแล้วเนี่ยนะ น่าจะอยู่ราวๆสัก 250,000 เป็นอย่างสูงแล้วนะ ผมว่าหมอคำนึงถูกหลอกแล้วล่ะ ด้วยคำพูดของนายวันชัย ทำให้หมอคำนึงโกรธมาก หาว่าดูถูก ตั้งแต่นั้นมา หมอคำนึงจะแสดงท่าทางไม่เป็นมิตรกับนายวันชัยเสมอ แต่สำหรับฉันแล้ว คิดว่าหมอคำนึงพูดจาโอ้อวด ว่าใช้เงินซื้อรถมากเกินความจริงต่างหาก คำพูดตามตรงของนายวันชัย สร้างความอับอายให้กับหมอคำนึง เพราะว่าใครๆก็เชื่อคำพูดของนายวันชัย ที่เขามีความเก่งเรื่องการดูราคารถ นายวันชัยดูรถได้เหมือนเดิมก็จริง แต่เรื่องอื่นดูเขาจะเพี้ยนเพี้ยนไป นานวันเข้า นายวันชัยไม่ยอมกินยาตามที่หมอสั่ง เพราะเขาคิดว่าตนเองหายดีแล้ว แต่คนรอบข้าง รู้ว่านายวันชัยยังไม่หาย อาการของเขาจึงกำเริบมากขึ้น นายวันชัยจะพูดพร่ำมากกว่าเดิม บางครั้งก็พูดไม่รู้เรื่อง เขาไม่สามารถกลับไปทำงานที่บริษัทได้อีก แม่ของนายวันชัยไม่กล้าให้เขาขับรถ นายวันชัยจึงขี่รถมอเตอร์ไซค์แทน แม่และญาติพี่น้องของเขา สนับสนุนให้ไปตกปลา เพื่อจะได้คลายเครียด นายวันชัย จึงกลายเป็นคนชอบตกปลา เขาซื้อคันเบ็ดตกปลาอย่างดี2 คัน โดยพ่อแม่พี่น้องก็ตามใจ และที่น่ารังเกียจของหมอคำนึงที่สุด ก็คือเขาแอบไปขอคันเบ็ดตกปลาของนายวันชัย ในขณะที่นายวันชัยไปตกปลาคนเดียว เพราะคิดว่านายวันชัยสติไม่ดี อาจจะยกให้ แต่ถ้าว่านายวันชัยไม่ให้ และยังนำมาพูดให้ญาติพี่น้องฟังในเรื่องนั้น หมอคำนึงอับอาย จึงได้ปฏิบัติการจองเวรนายวันชัย ด้วยการแกล้งพูดยั่วเรื่องการไปทำงานไม่ได้ของนายวันชัย ไอ้ชัย ไม่ไปทำงานแบบนี้ก็ไม่ได้เงินเดือนแล้วสินะ เนี่ยแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปผ่อนรถละวะคงจะต้องขายรถแล้วละมั้ง พ่อแม่เขาช่วยผ่อนให้ผมไม่ขายหรอกนะ อีกไม่นานผมก็ไปทำงานได้แล้ว เหรอแล้วเนี่ยซ่อมรถเสร็จหรือยังล่ะพังจนซ่อมไม่ได้แล้วมั้ง นายวันชัยนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะดูสติไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ยังพอฟังอะไรรู้เรื่อง บางคนกลับว่าเขาฉลาดกว่าเดิมด้วยซ้ำ ใครพูดอะไรเขาจะตามทันความคิดของคนพูดได้หมด เพียงแต่ชอบพูดซ้ำๆเรื่องเดิมที่เขาฝังใจเท่านั้น นายวันชัย จึงฟังหมอคำนึงพูดได้เข้าใจดีกว่าที่หมอคำนึง คิดซะอีก เมื่อสติไม่ดี ย่อมไม่มีความยับยั้งชั่งใจเหมือนก่อน นายวันชัยจึงพูดโต้ตอบหมอคำนึงว่า โอ๊ย รถผมน่ะซ่อมได้อยู่แล้ว ถึงยังไง รถผมก็ไม่ได้ถูกหลอกขายมาอย่างรถของหมอคำนึงก็แล้วกัน นายวันชัยโกรธหมอคำนึงที่แกล้งพูดว่าเขา นายวันชัยพูดให้คนอื่นฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงคำพูดของหมอคำนึง ซึ่งใครๆก็เชื่อ เพราะถือว่าคนสติไม่ดีคงไม่พูดโกหก ที่นายวันชัยพูดซ้ำๆเรื่องเดิม ซึ่งเป็นอาการของนายวันชัยเองที่เป็นการคิดแบบย้ำคิด ยิ่งนานวันเข้า อาการของนายวันชัยก็กำเริบมากขึ้น หมอคำนึงยิ่งโกรธ และก็กลั่นแกล้งนายวันชัยมากกว่าเดิม เขาตื่นเช้ามาแกล้ง จะออกมาทำท่าออกกำลังกายหน้าบ้านให้นายวันชัยเห็น ซึ่งตัวฉันและใครๆก็เห็นหมอคำนึงทำเป็นออกกำลังกายยกเท้าเตะถีบไปทางหน้าบ้านของนายวันชัย ในขณะที่นายวันชัยนั่งมองอยู่ ไอ้หมอนั่นมันทำอย่างนั้นทำไมนะ ก็รู้ๆอยู่แล้ว ว่าวันชัยมันไม่ชอบหน้า เนี่ยมันไปแกล้งคนสติไม่ดี เดี๋ยวก็ได้เรื่องหรอกนะ ชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นมา เมื่อเห็นการกระทำของหมอคำนึง ฉันก็เห็นด้วยกับเขา วันแรกๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทว่าวันต่อมา หมอคำนึงก็ยังคงทำแบบเดิม ทั้งๆที่เขาก็สามารถที่จะออกกำลังกายไปทางอื่นได้ หน้าบ้านก็มีที่กว้าง แม่ของนายวันชัยพูดปรับทุกข์ให้ฉันฟังในวันหนึ่งว่า เจ้าชัยอ่ะมันโกรธหมอคำนึง มันว่าหมอคำนึงน่ะทำท่าจะเตะมัน ฉันน่ะปลอบใจว่าเขากำลังออกกำลังกายมันก็ไม่ฟัง แต่มันก็ยังพูดซ้ำซากว่าเกลียดหมอคำนึงเพราะชอบแกล้งมัน ฉันก็เห็นนะอดทนเอาหน่อย อยู่ใกล้คนนิสัยไม่ดีก็แบบนี้แหละ บอกวันชัยมันนะว่าอย่าไปมองหมอคำนึงเขาน่ะ เนี่ยเจ้าชัยมันก็ไม่ยอมกินยาแล้วมันก็ไม่ยอมไปหาหมอด้วย ฉันก็กลัวเหมือนกันนะ ว่านานวันเข้าน่ะ ฉันกลัวว่ามันจะคุมสติไม่อยู่ ถ้าหมอคำนึงไปแกล้งมันอยู่อย่างเงี้ย ฉันเห็นใจแม่ของนายวันชัย หัวอกคนเป็นแม่ เห็นลูกเป็นทุกข์เครียดแค้น ก็พลอยไม่สบายใจไปด้วย แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง เพราะว่าในกลางดึกสงัดคืนหนึ่ง ทุกคนกำลังนอนหลับสบาย ฉันก็ได้ยินเสียงหนึ่งตะโกนดังลั่น ไอ้หมอคำนึงออกมาออกมาเดี๋ยวนี้ มาต่อยกันดีกว่าออกมา ฉันและคนในบ้านพากันตกใจต่อเสียงนั้น เงี่ยหูฟังสักพัก ก็รู้ว่าเป็นเสียงของนายวันชัย คนอื่นๆที่ได้ยิน ก็คงจะฟังรู้เรื่องเช่นกัน ครู่ใหญ่ เสียงนั้นก็เงียบไป รุ่งเช้าคนพากันพูดคุยถึงเรื่องนี้ นายวันชัยพกความเครียด เรื่องของหมอคำนึงมากเข้า จึงระเบิดออกมา ครอบครัวของนายวันชัยปลอบอย่างไรก็เอาไม่อยู่เสียแล้ว คงจะต้องปล่อยให้นายวันชัยตะโกนไปสักพักจึงหยุดไปเอง ตอนแรกๆที่นายวันชัยคลุ้มคลั่ง หมอคำนึงก็ยังคงแกล้งเขาอยู่เหมือนเดิม ฉันดูว่าหมอคำนึงพึงพอใจกับอาการของนายวันชัย ส่วนใครๆก็นึกว่านายวันชัยคงจะคลุ้มคลั่งเพียงชั่วครู่ก็จะหาย แต่ทว่ามันไม่เป็นเช่นนั้น ยิ่งนานวัน นายวันชัยก็ยิ่งรังควานหมอคำนึงไม่หยุดหย่อน หมอคำนึงยืนอยู่หน้าบ้าน นายวันชัยก็เริ่มตะโกนด่า ทีแรกก็จะเป็นเวลาเริ่มมืดค่ำ นานๆไป ก็เป็นในเวลากลางวัน ต่อต่อมา นอกจากตะโกนด่าแล้ว ก็ยังเข้าทำร้ายหมอคำนึงด้วย ทำให้หมอคำนึง อยู่บ้านอย่างระแวดระวัง ไม่กล้าเปิดประตูบ้านทิ้งเอาไว้ ในแต่ละวัน เขาก็จะต้องอับอายคนที่ผ่านไปมา ที่ถูกนายวันชัยตะโกนด่า นายวันชัยไม่เคยเกลียดคนอื่นเลย นอกจากหมอคำนึงคนเดียว เขาไม่เคยด่าใคร ไม่เคยทำร้ายใคร แต่พอนายวันชัยเห็นหมอคำนึง เป็นจะต้องด่า แล้วก็บ่อยครั้ง ที่เขาคุมสติไม่อยู่ ก็จะเข้าไปทำร้าย หมอคำนึงกลายเป็นคนที่อยู่บ้านตัวเองแทบไม่ได้ แจ้งความตำรวจ ก็ไม่สามารถทำอย่างไรได้ เพราะว่านายวันชัยสติไม่ดี และใครๆก็รู้ว่าหมอคำนึงแกล้งเขานั่นเอง และบัดนี้ ฉันรู้แล้ว และก็รู้ได้ทันทีว่า กรรมได้ตามสนองหมอคำนึงแล้ว การที่เขาแกล้งคนสติไม่ดีจนเป็นหนักขึ้น ทำให้ตัวหมอคำนึงเอง จะต้องมารับผลของการกระทำของตนเอง ทำไมนะ กรรมมันช่างสนองได้รวดเร็วเสียจริง